ถ้าเกิดว่าเครื่องประดับของคุณมันมีพลังงาน และพลังงานนี้มันสามารถช่วยคุณนะครับในการ manifest ความปรารถนาได้คุณว่าโอเคไหมเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวนี้จากประเทศจีนครับ นี่อีกหนึ่งนะครับทุกคนที่อยากให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จักนะครับตรงนี้เราเรียกว่าจี้เปลี่ยนโชคนะครับทุกคน ซึ่งตอนได้มาครั้งแรกเนี่ยคือตอนดูครั้งแรกเนี่ยคือชอบมากนะครับแต่ว่าพอได้สัมผัสจริงๆแล้วโอ้โหมันดีมากทุกคนนะครับเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ครับ อันนี้มาดูใกล้ๆนะทุกคนนี่มันสามารถที่จะหมุนได้นะครับนะหมุนได้แบบนี้เลยโอ้สวยงามมากนี่ทุกคน และมันสวยมากๆนะครับมันไม่ใหญ่เกินไปนะครับ แต่มันไม่ได้สำคัญตรงนี้ที่ฮะสำคัญตรงที่ว่ามันมีพลังงาน เราเรียกว่าจี้เปลี่ยนโชคนะครับทุกคนสวยไหมฮะ ตอนที่เห็นครั้งแรกเนี่ยคือแบบเฮ้ยชอบรูปแบบมันจริงๆนะครับชอบรูปแบบมากและอีกอย่างหนึ่งคือใส่แล้วก็มันสวยซึ่งมันมีสองแบบทุกคน แต่ว่าแบบนี้ผมใส่แล้วมันโอเคมากๆเลย คือรู้สึกได้รู้สึกได้นี่มันจะเป็นแบบนี้นะทุกคนพอสวยไหมฮะสวยพอดีเลยนะครับตัวนี้เราเรียกว่าจี้เปลี่ยนโชคนะครับใครที่ชื่นชอบอะไรแบบนี้นะอยากแนะนำอยากแนะนำเพราะว่าตรงนี้นะครับยิ่งคุณเอามาผนวกกับการ manifest นะครับแรงปรารถนาของคุณใส่ทุกครั้งคุณจะมีแรงปรารถนา manifest ทุกครั้งเช้าเย็นเช้าเย็นแบบนี้นะฮะอะไรก็ตามที่คุณมุ่งมา่ปรารถนาสิ่งเหล่านั้นจะเป็นจริงนะอยากให้ดู